สวัสดีครั
ดีค่ะ
บ ครับผมพ่อโอมครับ
น้องพินค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เห็นลูกๆดูการ์ตูนเนี่ยบางทีเราไม่ใช่คนดูการ์ตูนใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้เหมาะกับลูกเราไหมหรือพูดถึงเรื่องอะไรวันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่อง
ไวโอเลตค่ะ
Violet Evergarden ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เคยสู้รบใน สงครามมาก่อน คุณพ่อช่วยเล่าเรื่องย่อของมันให้หน่อยได้ไหมอะคะ
เรื่องย่อของ Violet Evergarden นะครับเกิดในโลกสมมุติโลกหนึ่งเหมือนกับเป็นช่วงหลังสงครามที่เขาทำสงครามกันมานะซึ่ง ในเรื่องนี้
ค่ะ
ไวโอเลตเนี่ยจะเคยเป็นทหาร มาก่อนแล้วก็สูญเสียแขนทั้งสองข้าง อาจจะมี spoil ตอนที่หนึ่งนิดหนึ่ง ไวโอเลตเนี่ยเป็นเหมือนอาวุธมนุษย์มาโดยตลอดไม่แสดงความรู้สึกไม่มีความรู้สึกไม่มี
ไม่มีจิตใจที่ ฉันรู้สึกอะไรกับคนนั้น
ใช่ คือเขาไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจความรู้สึกไม่ได้เข้าใจมนุษย์คนอื่นๆเลยเป็นทหารแล้วก็เข่นฆ่าไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพอมันจบสงครามปุ๊บเนี่ยไวโอเลตก็จับพลัดจับผลูไปมีคนไปดูแลพาไวโอเลตเนี่ยให้มาทำงานที่เหมือนกับไปรษณีย์ใช่ไปรษณีย์ซึ่งไวโอเลตเนี่ยก็เริ่มต้นทำงานทีแรกก็ทำงานเหมือนเครื่องจักรอ่ะ
ไปรษณีย์ ค่ะ
จนกระทั่งได้มาเห็นอาชีพอาชีพหนึ่งในเรื่องชื่ออาชีพว่า Auto Memory Doll ก็คือเป็นพนักงานพิมพ์จดหมายแหละ พนักงานพิมพ์จดหมายเนี่ยในเรื่องเนี่ยสำคัญยังไงคือเป็นโลกเหมือนกับโลกหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นโลกเราอะนะเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเขาหลายๆคนเนี่ยพอมันสิ้นสุดสงครามเนี่ยบางคนเนี่ยไม่สามารถเขียนหนังสือได้ ไม่มีโทรศัพท์นะในเรื่องยังไม่มีโทรศัพท์
ค่ะ
ไม่สามารถเขียนจดหมายได้แต่ว่าต้องการจะส่งข้อความไปหาใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ ทำยังไงอ่ะก็ต้องหาคนที่สามารถเขียนจดหมายสามารถพิมพ์ดีดได้และเข้าใจความรู้สึกของเขาจริงๆว่าเนี่ยฉันต้องการจะสื่อสารอย่างเงี้ยออกไปหน้าที่ของ Auto Memory Doll หรือว่าตัวตุ๊กตาพิมพ์จดหมายเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเข้าใจความรู้สึกของลูกค้าแล้วพิมพ์สื่อออกมาเป็นจดหมายส่งไปให้ทางผู้รับ
ค่ะ
นางเอกเนี่ยเห็นอาชีพเนี้ยตกใจมากเพราะว่าถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้พูดว่า ฉันรักเธอ แต่ Auto Memory Doll เขารู้ว่าแบบว่า
ต้องเขียนอะไร
ฉันรักเธอนะไวโอเลตตกใจอ่ะอันนี้ spoil ตอนที่หนึ่งนะ spoil ตอนที่หนึ่งคือไวโอเลตเนี่ยจะมีผู้พันอยู่คนหนึ่งนะผู้พันคนนี้เป็นผู้พันที่เธอเคารพนับถือมากแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลเป็นหัวหน้าในการสั่งการเธอว่าต้องเข้าไปทำอะไรต้องไปบุกตรงจุดไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คำพูดสุดท้ายก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะ
แยกจากกันคือ
แยกจากกันนะครับที่บอกกับไวโอเลตก็คือหนึ่งจงใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ และสอง ฉันรักเธอ ปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไวโอเลตไม่เข้าใจว่าฉันรักเธอคืออะไรโถ
สงสาร
น่าสงสารเธอไม่เข้าใจว่าฉันรักเธอเนี่ยมันคืออะไร เพราะนั้นเธอเลยอยากจะเป็น Auto Memory Doll เพื่อที่จะได้เข้าใจความรู้สึกว่าฉันรักเธอคืออะไร แล้วในเรื่องเนี่ยครับในแต่ละตอนเนี่ยไวโอเลตเนี่ยก็จะเข้าใจผู้คนมากขึ้นค่อยๆเติบโต เข้าใจผู้คนมากขึ้น และเรียนรู้ว่าคำว่าฉันรักเธอเนี่ย
คืออะไร
ความหมายของคำว่าฉันรักเธอเนี่ยมันคืออะไร
ฉันรักเธอคือ
ตอบไม่ได้ ในเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าคำว่าฉันรักเธอเนี่ย จริง ๆ แล้ว พ่อรักหนูนะ
ค่ะ
ก็คือความรัก
ก็คือความรัก
ผู้ชายผู้หญิงรักกันก็คือความรัก
ค่ะ
เพื่อนรักกันก็คือความรัก ครอบครัวรักกัน
รักกันก็คือความรัก
ก็คือความรักเหมือนกันคำว่าฉันรักเธอเนี่ย มีความหมายที่
หลายรูปแบบ
มากมาย รูปหลายรูปแบบใช่ แต่ทุกรูปแบบมันงดงาม เพราะฉะนั้นเราจะมาสัมผัสความหมายของคำว่าฉันรักเธอเนี่ย ผ่านทางเรื่อง Violet Evergarden นี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเรื่องนี้มาคุยครับ
ที่เราเลือกเรื่องนี้มาคุยเพราะภาพมันสวยและเรื่องเนื้อเรื่องมันดีค่ะ แล้วทำไมคุณพ่อถึงเลือกเรื่องนี้คะ
เพราะว่าอย่างแรกเลย สตูดิโอผู้สร้างเรื่องนี้ครับเป็นสตูดิโอที่คุณพ่อชอบมากก็คือเกียวโตแอนิเมชันเขาจะมีสไตล์ในการผลิตการ์ตูนออกมาเนี่ยที่มีภาพมีแสง แล้วก็มีลำดับภาพที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาการ์ตูนดังๆที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยมีอยู่หลายเรื่องมากเลย อย่างเช่นเรื่องเคองเรื่องฮารุฮิหรือว่าเรื่องจูนิเบียวรักสุดเพี้ยนของยายเกรียนหลุดโลก ซึ่งพวกเนี้ยน้องๆคนไทยส่วนใหญ่อะรู้จักกันอยู่แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเกียวโตแอนิเมชันเนี่ยมันมี movement ในการทำแอนิเมชันเนี่ยที่ค่อนข้างจะสวยงาม มีการลงรายละเอียดที่ค่อนข้างมีพลัง
อ๋อ
อย่างเช่นการ์ตูนว่ายน้ำเวลาเขาว่ายน้ำเนี่ยรู้สึกถึงพลังมากๆเลย ไม่ใช่แค่แบบว่าว่ายน้ำหรือแบบตอนปล่อยพลังพิเศษพวกอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเวลาแบบเรื่องกิจวัตรประจำวันทั่วไป อย่างเช่น เป่าเป่าไอเนี้ยยูโฟเนียมอย่างเงี้ยรู้จักยูโฟเนียมไหม
แล้ว
ยูโฟเนียมเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่แบบอยู่ในพวกวงดนตรีดุริยางค์ วงโยธวาทิต หรือแม้กระทั่งฉากที่เอาล่มกับทัพพีมาสู้กัน ยังรู้สึกถึงพลังเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นสตูดิโอเนี้ยเป็นสตูดิโอที่น่าจับตามากๆ เราเรื่อง Violet Evergarden ถือว่าเป็นสุดยอดแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเลยที่มีภาพสวยเนื้อเรื่องดีอย่างที่หนูบอก แล้วก็มีการลำดับเรื่องที่ซาบซึ้งกินใจครับ
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ Violet Evergarden น่าจะ ทำมาจากหนังสือนิยาย นิยายของญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วก็มาทำเป็นแอนิเมชัน
ค่ะ
การ์ตูนเนี่ยครับเป็นสื่อบันเทิงที่สามารถเข้าถึงเด็กๆได้ง่ายการ์ตูนบางเรื่องเนี่ยอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับการ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ยสามารถจะช่วยส่งเสริมแล้วก็พัฒนาการของลูกๆเราได้ครับยิ่งจะดีมากๆเลยถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูอยู่ข้างๆเขาแล้วก็ช่วยสอนเขาให้คำแนะนำเขาครับเราจะมีการ์ตูนเด็ดๆดีๆมาแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปใหม่เข้ามาเนาะ
ครับส่วนใครคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้เรามาเล่าเรื่องไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยครับเดี๋ยวยังไงอ่านทุกคอมเมนต์ครับโอเควันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่
ขยับตัวให้หน่อยค่ะ ข้างหน้าข้างหลัง